สวัสดีจ้าพี่น้อง ป้าควรพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาเบิ่งสวนผักน้อยๆข้างบ้านของป้าควรเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ออกไปข้างนอกเนาะค่ะเนาะบ่ค่อยได้ออกไปปลูกอยู่สวนนอก ก็เลยปลูกไว้ข้างบ้าน พอได้กินเนาะค่ะเนาะ ตัวนี้เป็นสวนผักน้อยๆที่ป้าควรปลูกไว้ ก็มีผักอีตู่ ขึ้นฉ่าย หอมเปรย์ ผักสวนครัว เล็กๆน้อยๆเฮานี่ล่ะเนาะค่ะเนาะ ที่จำเป็นต้องใส่เนาะค่ะเนาะพี่น้อง ขึ้นฉ่ายก็ปลูกง่ายๆ ป้าควรใส่ต้นที่เฮาซื้อมาจากตลาดเนาะค่ะเนาะ มากิน ก็เลยเอามาปลูกไว้ถ้ากินเนาะพี่น้อง กำลังงาม ห้อยตัดออกไปกินเนาะค่ะเนาะ ใส่ยำ ใส่ผัดปู ผัดปลาดุกจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ป้าควรชอบกินขึ้นฉ่าย ปลูกง่ายๆพี่น้อง เอามาปลูกใส่กระถางไว้ข้างเฮือน ข้างครัว <laughs> ก็มีสวนครัวน้อยๆเนาะค่ะเนาะ ปลูกในน้ำไว้แน่ ปลูกในดินแน่ ไว้จั่งซี้เนาะค่ะเนาะพี่น้อง เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่อยากปลูกกิน ปลูกไว้กินเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ก็ปลูก นี่หอมเปรย์นี่ป้าควรกะกินแล้วก็เอามาเสียบไว้เนาะค่ะพี่น้อง ก็เกิดให้เฮาได้กินไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ บ่ต้องซื้อเพิ่น ตัวนี้ก็สิเป็นมะเขือเทศ มะเขือเทศกำลังกล้าเบี้ยใหม่ๆเนาะค่ะเนาะพี่น้อง แดดแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ แสงบ่ค่อยงาม สวนน้อยๆปลูกไว้ถ้ากินเนาะค่ะเนาะ มีซุอย่างซุแนวนี่แหละ ฝั่งนี้ก็สิเป็นกล้าเบี้ยพริก กล้าก็บ่ยากพี่น้อง กินแล้วก็เอามาโรยลงในกระถางเฮานี่ง่ายๆเนาะค่ะพี่น้อง ฝั่งนั้นก็สิเป็นเบี้ยพริกขาว เป็นพริกกะเหรี่ยงเนาะค่ะเนาะพี่น้อง กล้าไว้ กินแล้วก็เอาหน่วย เอาอันนี้มันลงมากล้าเนาะ ใบกะเพราก็กำลังขึ้นงามๆพี่น้อง บักเขือบักพริก ปลูกไว้เนาะค่ะเนาะ ผักอีเลิศ ผักชี กวางตุ้ง คะน้า สลัดหมู่นี้ล่ะค่ะพี่น้อง สลัดก็กำลังขึ้น กินแล้วก็ปลูกลงไว้เรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้อง ปลูกเล่นๆ ปลูกเพื่อความสุข ความสุขของคนมักปลูกเนาะค่ะพี่น้อง ตัวนี้ก็สิเป็นใบกะเพราต้นแก่แน่แล้วเนาะค่ะพี่น้อง ป้าควรก็ได้เอาหน่วยในนี้ล่ะ หน่วยในต้นมันนี่ล่ะ ลงโห้ยข้างล่างเนาะค่ะเนาะ มันก็กำลังขึ้น เบี้ยมันกำลังงามพี่น้อง พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาเบิ่งผักสวนครัวเนาะค่ะเนาะ ข้างบ้าน ปลูกไว้ถ้ากินเนาะค่ะเนาะ ปลอดสารเคมี ใส่พริก ใส่น้ำส้มสายชูหดไว้เรื่อยเนาะค่ะเนาะพี่น้อง มันแมงมุมมันหลาย แมงมุมมันทำให้ใบกูด ใบหยิก ใบงอเนาะค่ะพี่น้อง ก็ฉีด มีแต่พวกสมุนไพรเฮานี่แหละค่ะพี่น้อง ปลอดสารเคมี บ่มีหยังดอกค่ะพี่น้อง คลิปนี้ป้าควรพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาเบิ่งสวนผักข้างบ้านเนาะค่ะพี่น้อง ทางนั้นก็สิเป็นผักขะแยง บ้งกินใบมันพี่น้อง บ้งมาลักกินกลางคืน ปลูกไว้เนาะค่ะเนาะพี่น้อง มีกระชายในกะละมังหมู่นั้น ป้าควรก็ใส่ไว้ ไว้ถ้ากินเนาะค่ะเนาะ ขมิ้นกระชาย ก็สิใส่ไว้ ปลูกไว้ถ้ากินต่อๆไปเนาะค่ะพี่น้อง อันใดมันสำคัญในครัวเฮือนเฮานี่ล่ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกค่ะพี่น้อง พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งปลูกผักปลูกหญ้าในสวนครัวเนาะค่ะพี่น้อง ปลูกไว้ถ้ากิน มันก็มีความสุขอย่างหนึ่งที่เฮาได้ปลูกเนาะค่ะพี่น้อง ก็ลดค่าใช้จ่าย บ่ได้ซื้อบ่ได้หยังเพิ่นเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมเนาะค่ะเนาะ คลิปป้าควรคนรักเกษตร คลิปนี้ป้าควรก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง คลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะพี่น้อง พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งผักสวนครัวข้างเฮือนนี่แหละพี่น้อง ขอบคุณและสวัสดีจ้า คลิปนี้เนาะค่ะพี่น้อง คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่